สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวคุณเองได้เป็นไพ่ Strength เก้าเหรียญ สองดาบ หกถ้วย แล้วก็เป็นไพ่เจ็ดเหรียญ Three of Cups The Magician นะครับ แปดดาบ แล้วก็เป็นไพ่ Page of Swords แล้วไพ่ใบสุดท้ายคือ Four of Pentacles อิทธิพล ใบสุดท้ายคือ Eight of Wands นะครับเป็นใต้สำรับเนาะที่เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างเท่าที่ดูนะครับชาวกรกฎลัคนากรกฎดาวคู่ครองคนรักของคุณเนี่ยได้เดินโคจรอยู่ที่ภพเรือนมรณะนะครับก็อยู่ตรงนี้ค่อนข้างนานแล้วก็จะยังอยู่อีกสักพักหนึ่งใหญ่ๆเลยก็อาจจะทำให้ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎอาจจะยังทำให้เกิดในเรื่องของปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บางคนเนี่ยค่อนข้างที่จะเน้นหนักไปในทาง long distance relation นะครับแต่ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าดาวคู่ของคุณตกตั้งสองปีครึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะไม่ดีเลยนะครับการที่ดาวคู่ครองคนรักตกในเรือนมรณะอย่างที่บอกไปว่ามันอาจจะมีโอกาสของการปรับการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างหรืออาจจะต้องไกลกันบ้างอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับมันก็อยู่ที่ว่ารูปแบบของ ดวงชะตาแต่ละบุคคลหรือว่าในเรื่องของ ไลฟ์สไตล์ชีวิตของคุณกับเขาเนี่ยใช้ชีวิตอย่างไรอะไรแบบนี้แค่มันอาจจะมีความรู้สึกว่าบางคนอาจจะอยู่ด้วยกันนะถึงแม้จะดาวคู่ตกในเรือนมรณะก็จริงแต่อาจจะดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรืออาจจะอยู่ด้วยกันแต่ว่าอาจจะดูแบบเหมือนต่างคนต่างอยู่สักระยะหนึ่งหรืออาจจะแบบว่าอยู่ด้วยกันดีนี่แหละแต่ว่าอาจจะยังเป็นแบบเหมือนความคิดอาจจะยังไม่ค่อยแบบไปในทางเดียวกันอะไรแบบนี้ครับมันก็จะมีในลักษณะของสิ่งเหล่านี้หรือบางทีเนี่ยคู่ครองคนรักอาจจะมีโอกาสของการเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะครับคุณต้องพยายามดูแลในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่คู่ครองคนรักให้มากเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณยังคงไปต่อกับในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ดีเพราะว่าชาวกรกฎลัคนากรกฎเป็นคนที่ดูแล take care ใส่ใจคนอื่นได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วยังไงคุณก็สามารถทำได้แน่นอนนะครับที่เรามาดูกันนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างต่อให้ เขาจากไปมันก็มีโอกาสที่จะกลับมา เพราะไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสัญญาณในเรื่องของการที่คุณกับเขาอาจจะมีโอกาสของการได้ return กับในเรื่องของความสัมพันธ์สำหรับใครที่อาจจะดูนิ่งดูเงียบดูห่างดูหาย หรือว่าอาจจะอยู่คนละที่ คุณเองกับเขาอาจจะค่อนข้างแบบมี เวลาน้อยนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันแบบนี้ก็จะค่อยๆมีโอกาสที่จะมีการแบบเติมเต็มกันและกันได้ดีขึ้นนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีไพ่ใบนี้เลย Three of Cups เกิดขึ้น แล้วก็เป็นไพ่นี้ Six of Cups มันเป็นไพ่ของพลังงานของการที่ตัวคุณเองเนี่ยมักจะได้รับโอกาสสิ่งดีๆ หรือของแทนใจ หรือบางคนอาจจะได้ในเรื่องของ gift voucher ต่างๆ ของขวัญต่างๆ หรือว่าเป็นในเรื่องของ อ่า เขาเรียกว่าเหมือนกับว่า commit ก็ได้นะครับ หรือได้รับการยอมรับการใส่ใจการดูแลดีๆนะครับ หรือว่าการกลับมาของคู่ครองคนรักก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยคือมันเป็นไปได้ อ่า หลายๆแบบเลย บางคนอาจจะมีโอกาสได้ไปแบบดินเนอร์นะครับ ไปออกเดทกันนะ ไปฮันนีมูนกัน เพราะว่ามีไพ่สามถ้วย หกถ้วยเนี่ยมันเป็นพลังงานของการที่ได้ใช้ชีวิต อ่า ในเรื่องของไลฟ์สไตล์ชีวิตด้วยกันนะครับ หรือว่าความสุขร่วมกันแบบนี้เป็นต้น มันดูทำให้ชาวกรกฎลัคนากรกฎนั้นมีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นก็อยากจะบอกว่าถึงแม้ดาวคู่จะตกในเรือนมรณะ มันอาจจะดูเหมือนไม่ดีก็จริง แต่ว่าไม่ได้แปลว่าทุกคนจะไม่ดีนะครับ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าตัวเรากับเขาทำอะไรนะครับ ถ้าเราทำในสิ่งที่มันดีและก็สอดคล้องกัน มันก็จะยังคงไปต่อในทิศทางที่ดี แต่ถ้าเกิดใครที่ทำแบบว่าห่างเหินกัน ไม่ใส่ใจไม่ดูแลกัน อันนี้ก็แน่นอนอ่ะ มันก็ต้องแยกกันแน่นอนแบบนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟัง แต่ว่าในช่วงของเดือนนี้มันมีพลังงานของการที่ตัวคุณมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ไปต่อกับความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น มีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆมอบให้กับกันและกันได้มากขึ้น แล้วก็ไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาไปสังสรรค์ออกสังคมนะครับ มีเพื่อนมีฝูง หรือว่าอาจจะพาไปแนะนำญาติพี่น้องใดๆ ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยโอกาสของสิ่งเหล่านี้ค่อนข้างดูมีพลังงานดีๆเกิดขึ้น แต่ก็ต้องค่อยปรับค่อยเปลี่ยนแปลง เพราะว่าในช่วงนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าโอกาสของความสำเร็จของคุณน่ะมันมีอย่างที่บอกไป แต่คุณก็ต้องปรับมุมมองปรับความคิดปรับ mindset อะไรหลายๆอย่าง และลองพิเคราะห์พิจารณาในเรื่องของความคิดให้ดีตึกตองให้มากนะครับ มีไพ่ The Magician มาพร้อมกับไพ่ Nine of Pentacles นะครับ Nine of Pentacles น่ะหมายถึงตัวคุณเองอาจจะต้องพยายามดูสถานการณ์บางครั้งเราอาจจะต้องแบบอยู่ด้วยตัวคนเดียวนะครับ แล้วก็ลองมองทุกสิ่งทุกอย่างด้วยการที่ต้องเรียนรู้พัฒนานะครับ ในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งที่เขากับเรามีร่วมกันนะ ไพ่ใบนี้คือไพ่ The Hierophant Hierophant หมายถึงไพ่ของการที่ตัวเราเองอาจจะต้องเรียนรู้หรือพัฒนานะ ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่า อันใครที่เรียนไพ่ยิปซีเบสิกมานะนะครับ อาจจะรู้ว่าไพ่ใบนี้หมายถึงว่าไพ่มีโอกาสแต่งงาน แต่อาจจะได้แต่งงานช้าอะไรประมาณนี้เนาะ แต่นี้คำพยากรณ์มันสั้นมาก มันก็อาจจะแบบว่าแค่ครึ่งเดือนแรกอาจจะไม่แบบแบบยังไม่ได้แบบมีประเด็นในเรื่องของสิ่งเหล่านั้นมากเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นลักษณะของการที่ตัวเราเองเนี่ยอาจจะพาไปให้อ่าพบปะกับญาติพี่น้องคุณพ่อคุณแม่อะไรใดๆนะครับ หรือว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการที่เรากับเขาได้เรียนรู้ได้พัฒนากันเนี่ย มันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ มันสิ่งที่เติมเต็มกันและกัน มันเป็นสิ่งที่เราได้รับการอ่า เขาเรียกว่าเหมือนกับว่าเป็นการเปิดใจอะในเรื่องของความรู้สึกที่ดีต่อกันได้มากขึ้น บางครั้งการที่เราอยู่กับเขาอะ มากๆเนี่ยบางมันอาจจะเกิดในลักษณะของความอึดอัดใจ เราอาจจะไม่อึดอัดใจ แต่คู่เราอาจจะอึดอัดใจก็ได้นะครับเอ่อมันอาจจะเป็นในลักษณะของคนคนอื่นที่ไม่ใช่เราก็ได้ หรืออาจจะเป็นตัวเราก็ได้ที่อึดอัดก็ได้นะครับ มันอยู่ที่ว่าตัวเราเป็นฝ่ายถูกกระทำหรือเป็นฝ่ายที่กระทำสิ่งเหล่านั้นเอง มันอยู่ที่ว่าไพ่มันไม่ได้บอกด้าน มันบอกแต่ว่ามีโอกาสที่จะมีคนอึดอัดอยู่พอสมควรในบางคนนะครับ หรืออาจจะยังยึดติดอยู่กับสิ่งต่างๆแบบนี้นะครับ กับความไม่มั่นใจหรือความไม่รู้ มีไพ่ใบนี้ Eight of Swords นะครับ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่อนข้างที่จะมีความเซนซิทีฟนิดนึง เพราะว่ามีความรู้สึกว่าอาจจะดูเหมือนกับว่า มันดูเงียบๆนิ่งๆไปสักระยะหนึ่ง หรือดูเหมือนกับว่าเป้าหมายมันยังไม่ชัดเจนอะเออประมาณนั้น ทั้งที่ตามจริงคุณกับเขาก็อาจจะยังไปมาหาสู่กันได้อยู่นะครับ หรือว่าอาจจะยังมีการปฏิสัมพันธ์หรือการติดต่อกันอยู่ เพียงแต่บางครั้งเนี่ยใจของเรามันมีความรู้สึกว่า คือเขาอาจจะปฏิบัติต่อตัวคุณดี แต่เขาอาจจะยังไม่คอมมิตกับเรา หรือเราอาจจะมองเขาในลักษณะของการที่เราอาจจะต้องแบบอยู่อ่าเหมือนกับอยู่กับตัวคนเดียวในสักระยะหนึ่งอย่างที่บอกไปก่อนนะเราค่อยมองเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง หรือบางคนอาจจะอยู่คนเดียวอยู่แล้ว แต่อาจจะแค่คุยกัน แต่อาจจะไม่ได้แบบค่อยเจอกันอ่ะ มันอาจจะเป็นทรงนี้ก็อาจจะเป็นไปได้อย่างที่บอกนะครับ เพราะว่า Nine of Pentacles หมายถึงว่าเราอาจจะโดดเดี่ยว อาจจะอยู่คนเดียวก็ได้ ไม่ได้แปลว่าผู้หญิงเท่านั้น แปลว่าผู้ชายก็ได้ แต่ส่วนมากจะขึ้นผู้หญิงแน่นอนนะครับ ผู้ชายอาจจะน้อยกว่านิดนึงอะไรประมาณนี้ เพราะว่าผู้ชายส่วนมากบางทีเขาก็เลือกที่จะสันโดษมากกว่าอยู่แล้ว แต่ผู้หญิงเนี่ยเลือกที่จะมีแบบตัวติดกันกับคู่มากกว่าอะไรแบบนี้นะครับ มันก็เป็นสัญญาณของอ่าความรู้สึกเหมือนความแบบ ลังเลอะกับความรู้สึกหรือว่าความรู้สึกในเรื่องของการที่อาจจะยังดูแบบ แบบมืดแปดด้านกับความรู้สึก ความรู้สึกของคุณเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการที่ตัวคุณเองไปยึดติดในเรื่องของสิ่งต่างๆ หรือคาดหวังกับความสัมพันธ์เยอะเกินไปนะครับ อันนี้ไพ่บอกแบบนั้นเนาะว่าตัวคุณเองอ่ะต้องการที่อยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีการปรับและการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วเราก็ยังยึดติดอยู่กับสิ่งเก่าๆแบบนั้นมากจนเกินไป โดยที่เราอาจจะยังไม่ได้แบบ พัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์มากเพียงพอ หรืออาจจะพัฒนาแล้วแหละ แต่มันยังดูแบบปรับความคิดหรือจูน mindset ยังไม่ไม่เข้ากันได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันก็เลยอาจจะทำให้ดูหน่วงดูช้า ดูหนืดไปบ้างในบางครั้งบางจังหวะ ก็ต้อง อ่า ดูสถานการณ์นิดนึงนะครับ อย่าเพิ่งตัดสินใจให้เราค่อยเป็นค่อยไปเนาะ เพราะว่าตอนนี้เราอาจจะยังมีความรู้สึกความลังเล หรือความรู้สึกว่าแบบเขาอาจจะดีกับเรานะ เขาอาจจะรักเรานะ เขาอาจจะใส่ใจดูแลกับเรานะ แต่บางครั้งใจของเราอ่ะ มันมีความรู้สึกว่าตอนดีก็ดี แต่ตอนหายก็หายเลย แบบนั้นเป็นต้น ก็อย่างที่บอกว่าดาวคู่ครองคนรักของคุณโคจรอยู่ในภพเรือนมรณะ จะให้เขามาแบบดีกับเราตลอดเวลา หรือว่าหวานชื่นกับเราตลอดเวลาเหมือนที่เคยเป็นเนี่ย มันอาจจะไม่ได้นะครับ เราอาจจะต้องแบบค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็ดูสถานการณ์ไปสักนิดนึงเนาะ เพราะว่าโดยภาพรวมแล้วอ่ะมันมีเจ็ดเหรียญ อาจจะต้องแบบรอคอย อ่า สิ่งต่างๆอีกสักระยะหนึ่ง แต่ผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณรอคอย มันอาจจะมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น หรือได้รับการใส่ใจการยอมรับนะครับ หรือว่าคอมมิตเมนต์ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว เพราะว่าไพ่บอกว่ามันมีไพ่หกถ้วยใช่ไหมครับ แล้วก็สามถ้วยข่าวดีต่างๆอะไรแบบเนี้ยนะ มีเด็กถือดาบบางครั้งเรามีความรู้สึกหงุดหงิดใจบ้างว่าแบบดูไม่ค่อยได้ดังใจ ตอนมาก็มาตอนอยากหายก็หาย มันทำให้เราแบบวาวุ่นอะกับความรู้สึกหรือว่าวิตกกังวล เพราะเราอาจจะไม่ได้เห็นในมุมมองของความรู้สึกในสิ่งที่เขาเป็นในณเวลาตอนนั้นก็ได้ เช่นเขาอาจจะบอกมีงานเยอะงานแยะงานนู่นงานนี่หรืออะไรแบบนี้ครับ แต่เราก็มีความรู้สึกว่าแบบงานอีกละงานอีกละ บางทีเราก็มีความรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งกับ คำตอบของเขาอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> ก็อยากจะบอกว่าค่อยเป็นค่อยไปแล้วกัน เพราะว่าเวลานะครับจะช่วยเยียวยาเราเอง เพราะว่าเจ็ดเหรียญบอกว่าโอกาสของความสำเร็จมีเพียงแต่มันต้องมีเงื่อนไขในการรอคอย แต่สุดท้ายเขาก็จะกลับมาหาเรานะครับ และโอกาสของการที่เรากับเขาจะได้แบบสวีทกันนะครับ มันก็มีโอกาสดีๆแบบนี้เกิดขึ้นอยู่นะ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ